สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายปี 2567 มังกรไฟบรรลัยกัน เปิดคำทำนายกับซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ปี 2567 ที่พยากรณ์เอาไว้ว่าเป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหล ความขัดแย้ง รุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์การ ราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง การล่มสลายทางเศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกัน เกิดความแตกแยกในสังคม วงการการเมืองระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะที่มีผลกระทบที่สร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทยตรงกับวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ปีขานธาตุน้ำปะทะปี 2567 เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกัน ทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางด้านการเมือง ราชการ ต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ทางพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจอสุรกาย ดวงเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านของความแตกแยกทางการเมือง ปี 2567 ผู้นำประเทศไทยตกดวงชะตาศัตรู ส่งผลให้เกิด ความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล จนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน ซึ่ง ผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่อ อาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามดวงเกณฑ์ชะตาบ้านเมือง หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ถ้ามีการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน จะส่งผลดี คำทำนายปี 2567 โดยโหรโสรจักร ปลายปี 2567 น้ำท่วมโรคระบาด ราวปลายปีน้ำป่าเริ่มไหลบ่าจากทางภาคเหนือและภาคอีสานลงมาทางใต้ ต่อเลยมาถึงกรุงเทพ จนเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่สุดในกรุงเทพที่สร้างเมืองมา แหล่งน้ำทั้งเล็กทั้งใหญ่จะพังทลายและการกลับมาของโรคระบาด ไข้หวัดนกหรือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ๆที่วนและเวียนเข้ามาทำให้สูญเสียทั้งผู้คนจำนวนมาก จะหนักกว่าปีก่อนหลายเท่า จุดอ่อนของประเทศไทยปีนี้ ถึงดาวพฤหัสบดี ทับดาวมฤตยูยังถือว่ามีจุดอ่อน ใครขอเตือนว่า ความเป็นพรรคฝ่ายค้านกับรัฐบาลไม่ใช่หมายถึง เขาวางบทบาทให้เป็นศัตรูกันไปชั่วชีวิต ยังจะต้องมีจังหวะหนึ่งโอกาสหนึ่งที่น่าจะประสานรอมชอมกันได้บ้าง เพื่อเห็นแก่ความ ยอบแยบของประเทศอาจจะเกิดความเสียหายแก่ความก้าวหน้าของประเทศอย่างมหาศาล อีกนัยยะหนึ่งในปีพ.ศ. 2567 นี้ ราหูที่โคจรเข้าสู่ราศีมีนอันเป็นภพวินาศของราศีเมษ แห่งประเทศไทยตามสถิติที่ได้พบมาถ้าราหูโคจรเข้าสู่จุดนี้เป็นจุดร้ายกาจรุนแรงซึ่งเรานั้นน่าจะต้องระมัดระวังให้มากจงหนัก บ่งถึงบ้านเมืองจะต้องเผชิญกับ ภัยที่ขวางอยู่เบื้องหน้า มีศัตรูที่ลอบบ่อนทำลายอยู่ในมุมมืด ขณะที่เรานั้นกำลังเผลอและลืมตัว ความคืบหน้าโหรวสูตรทำนายดวงเมืองปี 2567 ในเรื่องของอุบัติเหตุภัยพิบัติและอาชญากรรมที่ต้องระวังในปี 2567 เนื่องจากปี 2567 เป็นปีที่ดาวพุธโคจรเสียและราหูอยู่ในมุมวินาศของดวงเมืองทำมุมสัมพันธ์กับดาวพุธศุกร์และราหูเดิม จะเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยเรือเครื่องบินหรือยานพาหนะประเภทอื่นๆที่ไม่ได้อยู่บนบกเช่นโป๊ะล่มเรือข้ามฟาก เรือท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวล่มมีผู้เสียชีวิตหรือมีเหตุเครื่องบินขัดข้องหรือสภาพอากาศไม่ดีทำให้ต้องลงจอดฉุกเฉินหรือเกิดอุบัติเหตุตกกระทันหัน คนที่โดยสารด้วยเครื่องบินเป็นประจำช่วงกลางปีพอเข้าฤดูมรสุม ควรจะเช็คสภาพอากาศและวางแผนการเดินทางล่วงหน้าทุกครั้งเพราะสภาพอากาศการจราจรทางอากาศนั้นหนาแน่น อาจจะส่งผลทำให้ flight delay หรือสายการบินสะเพร่าไม่ตรวจสอบเครื่องบิน หรือสภาพเครื่องบินให้ดีก่อนทำการบินก็อาจจะส่งผลทำให้เสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุเป็นต้น เกิดแผ่นดินถล่มน้ำป่าไหลหลากและอุทกภัยในจังหวัดที่อยู่ใกล้ภูเขาติดริมน้ำและใกล้ทะเล เกิดแผ่นดินไหวในประเทศเพื่อนบ้านหรือจังหวัดแถบชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันตกส่งผลทำให้ถนนอาคารและเขื่อน อาจจะได้รับความเสียหาย เกิดอาชญากรรมเกี่ยวกับการฉ้อโกงสูง โดยเฉพาะในเรื่องของการหลอกหรือชักชวนให้มีการลงทุนในธุรกิจปลอมๆ จนไปถึงการแอบอ้างหน่วยงานราชการขนาดใหญ่ มาหลอกให้ประชาชนหลงเชื่อโอนเงินเพื่อให้ได้รับสิทธิพิเศษหรือความช่วยเหลือจากรัฐความคืบหน้าโหรโสรจะนนอยู่หรือนอสตราดามุสเมืองไทยพยากรณ์ดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2567 ดวงครึ่งปีหลัง 2567 อาจารย์โสรจะนวลอยู่ หรือนอสตราดามุสเมืองไทย เผยคำพยากรณ์ปี 2567 ถึงสถานการณ์เหตุเพศภัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาครึ่งปีหลัง เป็นการพยากรณ์ภาพรวมตามดวงดาว แม้ว่าจะมีคำทำนายที่รุนแรงกว่าปีก่อนๆ ค่อนข้างร้ายแรง แต่นอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวกับไทยรัฐทอล์กว่า จะขอเตือนเหมือนปีก่อนว่า เราอย่าหลงเชื่อจนงมงาย เพราะวิชาโหราศาสตร์นั้นเป็นเพียงทฤษฎีที่กำหนดขึ้น เพื่อใช้เป็นหลักในการให้คำพยากรณ์ การพยากรณ์เป็นเพียงความคาดคะเน ซึ่งอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ โดยครึ่งปีหลังนั้น พยากรณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรงทั้ง 6 เดือนสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ถดถอยในช่วงครึ่งปีหลัง การก่อการร้ายระหว่างอิสราเอลกับรัสเซีย จีน อเมริกาจะไม่จบโดยง่าย อุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ ในเมืองไทยนั้น ทั่วทุกภาค อย่างน้ำท่วมสึนามิ ภัยธรรมชาติ ตึกถล่ม คนตายนับไม่ถ้วน แม้กระทั่งสัญญาณความรุนแรงในเรื่องของโรคภัยสุขภาพที่ต้องระวัง และปฏิทินการเมือง ก็ยังคงเป็นที่น่าจับตามองในเรื่องของการยุบสภา การปรับครม.หรือการก่อการจลาจลอย่างต้องระวัง